รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหากพูดถึงเรื่องน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตครับทั้งการอุปโภคบริโภคการเกษตร และเรื่องของการรักษาระบบนิเวศครับในบางพื้นที่ครับเจอปัญหาในเรื่องของฝนทิ้งช่วงเจอปัญหาภัยแล้งหรือหน้าฝนก็เจอเรื่องของปริมาณน้ำที่มากสร้างความเสียหายในแต่ละพื้นที่ครับปัจจุบันมีหน่วยงานต่างๆครับเข้ามามีส่วนร่วมกันบูรณาการทำงานเพื่อบริหารจัดการน้ำในหลายๆพื้นที่วันนี้ผมและทีมงานจึงเดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับมาติดตามการทำงานในเรื่องนี้ติดตามกันได้ในรายการของเราครับ กิจกรรมสำคัญของเกษตรกรและก็ภารกิจนั่นคือเรื่องของการรวมกลุ่มกันที่สำคัญหลายปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละกลุ่มอาจจะต้องมีเสียงเสียงหนึ่งที่เป็นเสียงสะท้อนให้ดังขึ้นเพื่อที่จะได้รับการแก้ไขผมจะคุยกันกับสภาเกษตรกรแห่งชาติจังหวัดร้อยเอ็ดฮะที่เป็นตัวแทนสำคัญที่ทำหน้าที่เรื่องของการดูแลกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่วันนี้อยู่กับท่านหัวหน้านะฮะสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อธิบายถูกเลยฮะว่าภารกิจสำคัญหลักๆถ้ามองง่ายๆก็คือเหมือนรวมกลุ่มกันและทำหน้าที่มาฟังว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นและก็สะท้อนกลับไปให้ปัญหานั้นได้ถูกแก้ไข
ถูกต้องค่ะ นั่นคือภารกิจของสภาเกษตรกรแห่งชาตินะคะ ส่วนของเราก็คือสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่ง เป็นตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกร สภาเราก็จะมีสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดอยู่ทุกอำเภอนะคะ
ครับ
แล้วก็พร้อมเอาปัญหาแล้วก็ความต้องการมารวมกันมาถกกันนะคะ ปัญหาจัดลำดับความสำคัญ มากน้อยแค่ไหนเราก็ดำเนินการให้ถูกจุด ประสานหน่วยงาน ประสานความต้องการหรือ ไขข้อข้องใจไขข้อปัญหานั้นๆให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ
ดังนั้นพอเรามีคณะกรรมการที่เป็นตัวแทนของเกษตรกรในพื้นที่
เขาเรียกว่าสมาชิกสภาเกษตรกรเนาะ
สมาชิก ครับผมพอเรามีแบบนี้แล้วเนี่ยเสร็จปุ๊บพอเราลงมาดูในพื้นที่แน่นอนปัญหาบ้างที่มีถูกแก้สะท้อนขึ้นไปหรือบางอย่างคือนโยบายภาครัฐ ที่จะ ช่วยในการส่งเสริมศักยภาพ แบบนี้แล้วเนี่ยเราไปดูเรื่องไหน อะไรยังไงบ้างเพื่อให้เกษตรกรสามารถที่จะมีการพัฒนาเสริมศักยภาพเพิ่มคุณค่าและรายได้ในชุมชนครับบ้างครับ
ค่ะ นโยบายของรัฐบาลก็ตอบโจทย์พี่น้องได้เกือบทั้งหมดนะคะ แต่ว่าปัญหาสำคัญอยู่ที่ปัญหาและความต้องการนะคะ
ครับ
พี่น้องเนี่ยปัจจัยหลักนะคะ ปัจจัยหลักของพี่น้องในการทำการเกษตรก็คือน้ำนะคะ
ครับ
น้ำนี่มีส่วนสำคัญมาก ยิ่งภาคอีสานหรือจังหวัดร้อยเอ็ดเราเนี่ย ยิ่งเป็นพื้นที่ที่มี ชลประทานน้อยนะคะ
ครับ
การ บริหารจัดการน้ำเนี่ยที่บริหารจัดการโดยพี่น้องเนี่ยค่อนข้างจะ ดำเนินการได้ยากส่วนหนึ่งนะคะ การเป็นสภาเกษตรกรเราต้องไป เฟ้นหาหน่วยงานไหนหรือองค์กรไหนที่พอที่จะทำเรื่องราวให้กับพี่น้องนะคะ ช่วยอาจจะ หน่วยงานหลักเขาก็จะมีชลประทาน มีหน่วยงานฟังก์ชันเขาอยู่แล้วนะคะ
ครับ
อันนั้นเขาอาจจะตอบโจทย์ยังไม่ได้หมด หรือเป็นโครงการใหญ่นะคะ แต่ถ้าเป็นโครงการอันน้อยบางทีเข้าถึงชุมชนเลย ชุมชนเป็นเจ้าของอย่างน้ำนี่ต้องไปถึงสนทช.เองอยู่แล้วเนาะเป็นหลักนะคะ เราก็ไปร่วมนะคะ สภาเกษตรเนี่ยก็ไปเฟ้นหาไปจอยกับท้องที่ท้องถิ่นนะคะว่า ชุมชนไหนที่มีปัญหามาก หรือตัวแทนเราเนี่ยแหละ เราก็ไปประสานแล้วก็เอาองค์ความรู้เอาเรื่องราวที่จะให้เขาได้ประโยชน์นะคะ ได้ประโยชน์จากการจัดทำน้ำนะคะ น้ำชุมชนหรือน้ำการบริหารจัดการน้ำชุมชนนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ จริงๆในการ ที่จะมีน้ำในการใช้ตลอดทั้งปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำอุปโภคแล้วก็น้ำ การเกษตรเองนะคะ ตรงนี้นะคะหน่วยงานเราเนี่ยแหละ เราจะให้เขารู้ว่าเราเป็นตัวแทนได้ยังไง
ครับ
เราต้องไปเฟ้นหาไปเสาะแสวงหาหน่วยงานนั้นๆที่เขามีงบประมาณด้านการ
อืม
ดำเนินการด้านน้ำนะคะ นี่คือภารกิจค่ะ
ดังนั้นคือเรื่องน้ำสำคัญ น้ำต้องเพียงพอ
ใช่ค่ะ
มากก็สร้างผลกระทบด้วยแต่ถ้าอย่างงั้นแล้วเนี่ยมีหน่วยงานไหนที่เข้ามามีบทบาทกับการทำงานให้กับช่วยเหลือเกษตรกรที่บอกว่าบางอย่างมันจะเป็นกลุ่มพื้นที่เล็กๆจะรองบประมาณใหญ่ๆลงมาเนี่ยอาจต้องรอการจัดสรรงบประมาณหรือพิจารณาความเหมาะสมตามลำดับที่จะมีการพิจารณาแต่พื้นที่บางอย่างก็ต้องสำคัญเช่นเดียวกันหน่วยงานไหนครับที่เข้ามาช่วยในเรื่องนี้ครับ
ใช่ค่ะ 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 ถ้าอย่างสภาเกษตรกรเองเนี่ยตอนนี้ก็มี ร่วมดำเนินการกับสสน.
ครับ
นะคะสสน.เนี่ยเขาจะมีองค์ความรู้นะคะแล้วก็จะมีงบประมาณในการที่จะช่วยพี่น้องถึงไม่มีงบประมาณมากมายแต่เขาสามารถที่จะให้พี่น้องในชุมชนเนี่ยได้บริหารจัดการนะคะจากการทำข้อมูลเองนะคะพอมีข้อมูลที่ดีนะคะการวางแผนที่ดีนะคะพี่น้องก็จะได้รู้ว่าห้วยหนองคลองบึงตรงไหนที่พอที่จะ
ครับ
เสิร์ฟน้ำไปถึงครัวเรือนถึงอะไร เพราะว่าข้อมูลเขาดีนะคะในการจัดทำทั้งผังน้ำเองทั้งข้อมูลน้ำเองนะคะ เพราะว่าการทำเรื่องราวพวกนี้ก็จะให้พี่น้องได้รู้ถึงปัญหาและก็ความต้องการ ถึงจะนำน้ำเนี่ยที่มีอยู่หรือขนาดเวลาน้ำฝนตกมาน้ำหลากเวลาหน้าฝนเนี่ยไม่สามารถเก็บกักน้ำได้อย่างเงี้ยแล้วพี่น้องจะเอาน้ำจากในช่วงที่หน้าฝนเนี่ยเอาไปไว้ตรงไหน
อืมครับ
นะคะ แม่อันนี้จะคือสสนเนี่ยเขาจะตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ได้นะคะ อย่างจังหวัดร้อยเอ็ดเองก็มีพื้นที่อยู่ 3-4 พื้นที่ของอำเภอนะคะที่ร่วมที่ทางสสนซึ่งตัวเราพวกทางสภาเกษตรเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่ไป แรกๆก็ไปทำ MOU เนาะ
ครับ
เพื่อให้สสนเนี่ยเขามาช่วยดูพื้นที่ให้นะคะก็พัฒนามาเรื่อยๆจนพี่น้องก็ สามารถบริหารจัดการน้ำชุมชนได้จนมีน้ำที่จะพัฒนาแล้วก็ทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืน
พอได้มีการได้เข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้มีหน่วยงานจากเรื่องของสสนเข้าไปช่วยแล้วประชาชนได้ประโยชน์หรือเปลี่ยนแปลง การใช้ชีวิตหรือทำการเกษตรกับพื้นที่ยังไงบ้างในการที่เรามองย้อนกลับไปเห็นตรงนี้ครับ
สำคัญนะคะก็คือรู้ปัญหา
ครับ
รู้มีข้อมูล
ครับ
พร้อมนะคะอย่างน้ำเยอะมา การที่จะเอาน้ำไปพักไว้ตรงไหนหรือรอแต่น้ำฝนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องก็จะไม่ได้คิดแต่ว่ารอน้ำฝนอย่างเดียวละ
ครับ
พอรู้ว่าน้ำมันต้องไหลไปทาง คลองไส้ไก่นะอันนี้ต้องเป็นคลองดักน้ำอันนี้ต้องเป็นที่เก็บน้ำรอไว้เติมเต็มน้ำฝนมาอย่างเงี้ยรอมีระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์มาเติมเต็มช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณว่าให้พี่น้องได้รู้เลย ชุมชนก็จะรู้ว่าข้อมูลเนี่ยสำคัญต่อการพัฒนาไม่ใช่ว่าจะ
ครับ
รอแต่ ฝนตกมาก็ต้องทำแล้วก็สลายไปนะคะคือความรู้นะคะคือความชุดข้อมูลความรู้เนี่ยไปเพิ่มให้กับพี่น้องนะคะก็คืออันนี้แหละค่ะที่จะทำให้พัฒนาได้มากขึ้นก็คือ สามารถกระจายให้พี่น้องได้รู้เพิ่มมากขึ้นจากเดิมก็รอแต่ หน่วยงานฟังก์ชันประมาณนี้นะคะ
ครับ เป้าหมายหลังจากนี้เรามีการเตรียมที่จะขยายผลเพิ่มเติมจากในพื้นที่ที่มีกำหนดไว้ยังไงบ้างครับหลังจากนี้ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ค่ะก็อย่าง ก็เราก็รับปัญหาด้วยแล้วก็เราก็ออกไปหาปัญหากับพี่น้องทุกอำเภอด้วยนะคะก็คืออยากให้พี่น้องนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
ตรงไหนที่มี น้ำแล้งหรือน้ำเข้าไม่ถึงหรือว่ามีคลองอยู่แล้วมันตื้นเขินอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือ เราเนี่ยก็จะไปประสานท้องถิ่นช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะอย่างท้องถิ่นก็ช่วยทำข้อมูลนั่นคือการทำงานร่วมกันนะคะก็ อยากให้พี่น้องเนี่ยแหละค่ะพี่น้องที่มองเห็นเรานะคะที่มีตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วเนี่ยให้ใช้ประโยชน์นะคะใช้ประโยชน์จากคนบุคคลเหล่านี้นะคะบุคคลที่อยู่ทางอำเภอท่านนะคะนำปัญหามาให้เราเราก็พร้อมที่จะไปตอบโจทย์กับพี่น้องค่ะ
ครับผมถือว่าเป็นข้อมูลที่เราได้เห็นนะครับว่าการรวมกลุ่มกันการมีตัวแทนสมาชิกสภาเกษตรกร
กรจังหวัด
ในจังหวัดด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญคือเป็นโอกาสในการที่จะช่วยกันไขปัญหาและก็จะสร้างโอกาสและความมั่นคงในเรื่องของการเกษตรในพื้นที่ด้วยวันนี้ขอบคุณท่านหัวหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มาดูการทำงานของสสน.กันบ้างนะครับหน่วยงานที่เป็นคลังข้อมูลของประเทศเรื่องของน้ำและสิ่งสำคัญคือเป็นสิ่งที่จะช่วยเรื่องของพื้นที่ในการวิเคราะห์การแก้ไขปัญหาเรื่องของการจัดการน้ำในพื้นที่คุยกันกับทางสสน.ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
บทบาทสำคัญของการทำหน้าที่ของสสน.มีอะไรบ้าง
บทบาทของสสนนะคะ สสนจะเป็น หน่วยงานที่เรียกว่าคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติซึ่งจะรวบรวมข้อมูลน้ำสภาพอากาศจากหลายๆหน่วยงานมารวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ออกมา
ครับ
เพื่อที่จะถ่ายทอดหรือ สู่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเอกชนหรือแม้แต่ชุมชนชาวบ้านเกษตรกรที่สนใจที่จะเข้ามาใช้ข้อมูล เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์อย่างเช่นว่าอย่างชาวบ้านเนี่ยเราก็จะมีการส่งเสริมให้เขาใช้เกี่ยวกับ พวกแผนที่ผังน้ำเพื่อวางแผนบริหารจัดการน้ำในพื้นที่
ครับ
มีสอนการใช้แอปเพื่อดูคาดการณ์ไม่ว่าจะเป็นคาดการณ์ฝนพายุต่างๆเพื่อเขาใช้ประโยชน์ในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของการเพาะปลูกในพื้นที่ของเขาการเก็บเกี่ยวเช่นช่วงเนี้ยควรจะวางแผนเพาะปลูกอะไร จะมีฝนไหม
อืม
หรือว่า แดด มีแดดฝนอะไรเขาจะได้คาดการณ์ของเขาถูกอย่างเช่นจะตากข้าวจะเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเงี้ยก็จะได้วางแผนถูกว่าควรจะเก็บเกี่ยวช่วงไหนค่ะ
อืม ครับผมแสดงว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือทุกคนเห็นอยู่ชินตาอย่างเช่นแอปพลิเคชันอะไรครับ
ไทยวอเตอร์ค่ะ
อันนี้คือแบบว่าเราเปิดดูกันอยู่แล้วหลายคนโหลดมาแล้ว
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆคือหน่วยงานนี้คอยเติมข้อมูลตรงนี้ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำหน้าที่ในการช่วยกันวิเคราะห์
ใช่ค่ะ
อัปเดตข้อมูลแอปนี้ช่วยประโยชน์อะไรกับคนทั่วไปบ้างช่วยประโยชน์ยังไงกับเกษตรกรหรือภาคส่วนอื่นๆครับ
ถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนเนี่ยก็จะช่วยในการคาดการณ์พยากรณ์ ฝนล่วงหน้า
ครับ
คือแม่นสุดเนี่ย3วัน7วัน
ครับ
ก็จะดูสมมุติว่าจะเดินทางไปไหนอย่างเงี้ยก็ดูคาดการณ์ได้ว่าจะไปภาคใต้ฝนจะตกไหมจะไปเหนืออีสานฝนจะตกไหมถ้าเกษตรกรเนี่ย ถ้าเกษตรกรจะดูในเรื่องของฝนฟ้าพยากรณ์อย่างที่เขาพูด
ครับ
จะปลูกอะไรช่วงไหนจะเก็บเกี่ยวอะไรช่วงไหนสามารถดูได้จากคาดการณ์ของเราค่ะ
เรื่องของแหล่งน้ำล่ะครับเราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลตรงนี้ได้ด้วยไหมครับ
แหล่งน้ำจะเป็นในเชิงว่าการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมไปปรับใช้
อืม
มากกว่า
ครับ
ค่ะจะไปดูเรื่องแหล่งน้ำก็คงไม่ได้เสียทีเดียวว่า ถ้าเป็นแหล่งน้ำถ้าเป็นระดับน้ำเนี่ยดูได้ก็คือจะมีระดับน้ำให้ดูว่าอย่างเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยระดับน้ำอยู่ที่ระดับไหนการระบายน้ำเป็นยังไงค่ะ
ก็จะดูเป็นข้อมูลเชิงพื้นฐานแต่ถ้าเจาะลึกอาจจะต้องไปศึกษาข้อมูลรายละเอียดสักนิดหนึ่ง
ใช่เชิงพื้นฐาน ใช่ค่ะ
ย้อนกลับมาเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกันหน่อยคุยกับทางสภาเกษตรกรแห่งชาติบอกว่าสิ่งสำคัญคือมีการมาคุยกันกับทางสสนที่เป็นหน่วยงานที่มีองค์ความรู้และที่สำคัญคือมีภารกิจหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือกับทางพื้นที่เรื่องการบริหารจัดการน้ำในแต่ละกลุ่มกันด้วยอย่างเช่นในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดเองเนี่ยเราโฟกัสหรือได้รับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มไหนบ้างที่เราเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหากับทางพื้นที่ครับ
ค่ะ ถ้าในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็จะเป็น เชื่อมกับสภาเกษตรกรซึ่งเขามีฐานข้อมูลของชุมชนของกลุ่มอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็จะให้สภาเกษตรกรเนี่ยคัดเลือกกลุ่มนี้เข้ามาแล้วก็มาร่วมกับสสน ในการที่จะ ส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อให้ชุมชนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้อย่างเช่นว่าเขามีกลุ่มอยู่แล้วแหละทีนี้ว่ากลุ่มของเขาเนี่ยจะเดินงานยังไงบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ยังไงอย่างเช่นที่อำเภอเชียงขวัญของเราที่เราทำงานร่วมกับชุมชนนะคะ เขาประสบปัญหาในพื้นที่เนี่ย น้ำหลากในช่วงฤดูฝนแล้วก็ฤดูแล้งเนี่ยน้ำแล้งขาดแคลนน้ำก็จะมาช่วยตรงนั้นในการที่จะสอนเขา
ครับ
ให้วางแผนบริหารจัดการน้ำโดยการให้ดูแหล่งน้ำของเขาแล้วก็ที่เราเรียกว่าผังน้ำ
ครับ
ทำผังน้ำเพื่อที่จะให้เขารู้ว่าน้ำมันเป็นทิศทางไหนควรจะเชื่อมโยงอะไรยังไงควรจะเสริมโครงสร้างอะไรตรงไหนได้บ้าง
นอกจากการเอานวัตกรรมมาแล้วเนี่ยเรามีองค์ความรู้อะไรบ้างเพราะเห็นมีข้อมูลบางอย่างก็คือเรื่องของการเอานวัตกรรมการช่วยบริหารจัดการน้ำเอาระบบไอทีมาใช้การที่จะช่วยเอาเรื่องของเพิ่มลด มูล ต้นทุน
อา
ในการทำ สินค้าหรือกลุ่มต่างๆเองเนี่ยตรงนี้ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งใช่ไหมครับ ในของสสนครับ
ไม่เชิงว่าเป็นภารกิจคือเราจะสร้างตัวอย่าง
อ๋อครับ
สร้างตัวอย่างในชุมชนเพื่อที่ให้เขาเนี่ย ประสบเขาเรียกว่าทำได้เกิดผลสำเร็จแล้วแล้วก็ขยายไปสู่ชุมชนอื่นอย่างเช่นนวัตกรรมที่เราใช้ในเชียงขวัญเนี่ยก็จะเป็นอย่างโซลาร์เซลล์แล้วก็พวก
ครับ
ระบบการจัดการน้ำ
ครับ
การปลูกพืชโดยใช้น้ำน้อยเราส่งเสริมเรื่องการ
อืม
ใช้เขาเรียกอะไรนวัตกรรม IoT
ครับ
มาใช้ในแปลงเกษตร
เหมือนแสดงว่าเรา พยายามที่จะ คัดเลือกนวัตกรรมเทคโนโลยีให้เหมาะสมกับพื้นที่
ใช่ค่ะ
และสอดคล้องเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่เกิด่ขึ้นนี้ด้วย
ใช ถูกค่ะ
สำหรับการเข้ามาร่วม ให้กับทางสสนเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาเองเนี่ยจะต้องมาในลักษณะยังไงครับคุณสมบัติของกลุ่มเกษตรกรหรือคนเดี่ยวๆสามารถที่จะเข้ามาทำงานได้ไหมครับ
เราจะมองในเชิงของกลุ่มชุมชนมากกว่าค่ะ
ครับ
ชุมชนพร้อมที่จะขับเคลื่อนงานเดินงานไปกับเราไหม
ครับ
ค่ะซึ่งเราไม่มีค่าแรงอะไรให้ชุมชน เราจะ เรียกว่างบประมาณซึ่งเราก็ไม่ได้มีให้เยอะเป็นจุดเริ่มต้นให้ชุมชนร่วมทำงานกับเรา
ครับ
ถ้าเขามีใจพร้อมคนพร้อมพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับเรานั่นแหละค่ะ จุดสำคัญ
ครับผมหลังจากนี้ถ้าหน่วยงานที่สนใจหรือกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ที่สนใจจะสามารถที่จะประสานขอคำแนะนำขอคำปรึกษาหรืออยากให้เข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในเรื่องของการจัดการน้ำในพื้นที่จะต้องทำอย่างไรบ้างครับ
อ๋อถ้าในพื้นที่ที่เราร่วมมือกับสภาเกษตรกรนะคะก็ทั่วประเทศ
ครับ
ก็ประสานผ่านสภาเกษตรกรจังหวัดแต่ละจังหวัดได้หรือไม่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเรา thaiwater.net ก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ค่ะ
ครับผมโอ้คราวนี้เราได้ข้อมูลเรื่องของการบริหารจัดการน้ำและที่สำคัญคือภารกิจที่ช่วยกันให้พื้นที่ได้เรื่องของการเกิดความยั่งยืนในเรื่องของการใช้น้ำด้วยขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็คือหลังจากพื้นที่เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากนะครับ แล้วก็มีหน่วยงานสสน.เข้ามาช่วยปัญหาเรื่อง ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ก็เลยมาเห็นพื้นที่ ว่าเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากจาก ข้อมูลปี 60 สสน.ก็เลยให้มาคำแนะนำมาอบรม แนวความรู้ เกี่ยวกับ การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่ มาเก็บข้อมูลว่าชุมชน น้ำท่วมกี่เดือนกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยชุมชนก็มีข้อมูลอยู่แล้วก็เป็นผู้ประสบ ภัยอยู่แล้วก็เลยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลกันสสน.ก็เลย ให้การอบรม แนะนำในการจัดการ เชิงข้อมูลเวลาดูแผนที่ดู GPS อะไรที่ไหนเป็น น้ำท่วม จะใช้ระยะเวลาระบายกี่เดือน กี่ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ พอมีเก็บข้อมูลได้มีข้อมูลตรงนี้แล้วเปลี่ยนวิถี ปีไหน ดูจากแอป ทางสสน.มีดินฟ้าอากาศมีฝนชุกชุม ชุมชนก็เลื่อนการเพาะปลูกไป หลังให้พ้นวิกฤตช่วงหน้าน้ำหลากแล้วค่อยลง ทำการเพาะปลูก ก็ลดความเสี่ยงในการลงทุนลงไปเยอะ
นอกจากเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่เรามีองค์ความรู้จากทางด้านของสสน.ที่รวมองค์ความรู้จากทางวิชาการกันแล้วนะครับมาดูเรื่องของการที่จะช่วยบริหารจัดการน้ำในระบบเทคโนโลยีกันบ้างนะครับคุยกันกับพี่ชยานนท์จากกรมส่งเสริมการเกษตรสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าทำความรู้จักกับหน่วยงานนี้สักนิดหนึ่งภารกิจสำคัญทำอะไรบ้างครับ
ครับ ครับในส่วนของศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านวิศวกรรมเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรเองเนี่ยนะครับเรามีภารกิจหลักๆอยู่3ด้าน
ครับ
ด้านแรกก็คือเรื่องของงานส่งเสริมในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกลการเกษตรระบบ IoT เพื่อการเกษตรนะครับเทคโนโลยีโดรนเพื่อการเกษตรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ในส่วนของ ภารกิจที่2คือเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับเรื่องเทคโนโลยีกับทางด้านเกษตรอื่นๆนะครับรวมไปถึง ภารกิจสุดท้ายคือเรื่องของ งานให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านเครื่องจักรกลนะครับทางด้านของการ ออกแบบติดตั้งระบบการให้น้ำพืชเพื่อการเกษตรครับ
ครับ เรื่องของการบริหารจัดการน้ำแต่ว่าเกษตรกรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหน้าที่สำคัญณเวลานี้
ใช่ครับ
น้ำมากก็สร้างอุปสรรค
ใช่ครับ
น้ำน้อยผลผลิตก็เสียหายดังนั้นเรื่องของเทคโนโลยีที่เราเห็นตรงนี้
ใช่
เป็นถือว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ใหม่มากขนาดนั้นแต่แล้วคนบอกว่ากลัวการเข้าถึงซะมากกว่า
ครับ ครับ
การที่จะเกษตรกรสามารถที่จะเอานวัตกรรมหรือเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในพื้นที่หรือรูปแบบมันมีข้อจำกัดหรือมีสิ่งที่เขาต้อง ตรวจสอบตัวเองไหมว่า ตัวนี้สามารถเอาไปใช้ได้
ครับก็จริงๆขอเกริ่นนำก่อนนะครับในส่วนของ IoT เพื่อการเกษตรเนี่ยเป้าหมายที่เราเอามาใช้กับงานทางด้านการเกษตรเนี่ยก็เพื่อ1เลยคือลดภาระงานของเกษตรกรผู้ใช้งานนะครับ2คือเรื่องของบริหารจัดการน้ำที่ว่านี่แหละนะครับเนื่องจากว่า
ครับ
ระบบ IoT เนี่ยมันจะเป็นระบบที่ใช้น้ำเกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับคือใช้น้ำเฉพาะที่จำเป็น
ครับ
นะครับในส่วนที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็จะไม่มีการใช้น้ำนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบการใช้น้ำเนี่ยมันก็จะคุ้มค่ามากที่สุดนะครับทีนี้ ในส่วนของการเข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยโดยเฉพาะอย่างที่ชุดสาธิตที่ผมนำมาเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าระบบการให้น้ำพืชแบบอัจฉริยะ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เกษตรกรเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยทางกรมส่งเสริมการเกษตรเองเนี่ยเราเคยมีMOU ร่วมกันกับทางสวทชนะครับทาง NECTEC นะครับก็ร่วมกันทำ แล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้งานรูปแบบแพลตฟอร์มที่เป็นIoT เพื่อการเกษตรมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้งานในการให้น้ำพืชนะครับซึ่ง
ครับ
ณปัจจุบันเนี้ยเกษตรกรเนี่ย ใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปใช้งานได้ฟรีเลยโดย
อืม
แพลตฟอร์มตัวนี้เป็น ลิขสิทธิ์ของทาง n e c t e c h นะครับที่เขาสามารถให้เกษตรกรสามารถเข้าไปใช้งานได้ฟรีนะครับปัจจุบันเนี่ยทาง n e c t e c h เองเขาก็มีการพัฒนาแอปพลิเคชันให้มันเขียน เขาเรียกว่าเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้นสำหรับเกษตรกรทั่วไปที่อยากจะไปศึกษานะครับก็อันนี้สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ของทาง n e c t e c h นะครับซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้เขาจะเรียกว่า HandySense นะครับก็
ครับ
มันน่าจะมีแอปพลิเคชันเดียวนี่แหละในประเทศไทยที่อนุญาตให้ ใช้งานฟรีนะครับแต่ว่าอาจจะถูกจำกัดด้วยเรื่องของ Data ที่จัดเก็บอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับซึ่ง
อืม
ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยถามว่าในประเทศไทยเรามีไหมเราก็มีทั่วไปครับแต่ว่าเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของการที่เราจะต้องเช่าพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลครับ
ครับ ครับผมถ้าเกษตรกรหรือคนไหนที่สนใจกับนวัตกรรมหรือระบบตัวเนี้ย แน่นอนว่าบางทีอาจจะสามารถใช้งานได้แต่คำแนะนำเพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่
ครับ ครับ
ให้ได้ผลผลิตหรือสิ่งที่ไปใช้งานแล้วมันเกิดประโยชน์สูงสุดสามารถติดต่อหน่วยงานได้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าศูนย์ปฏิบัติการเนี่ยของผมเนี่ยนะครับก็คือศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านวิศวกรรมเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเรามีพื้นที่ในการดูแลเนี่ยครอบคลุม 20 จังหวัดภาคอีสานนะครับก็ในเรื่องของการให้คำปรึกษาเนี่ยสามารถติดต่อมาที่ศูนย์ได้เลยนะครับก็เราจะมีเจ้าที่ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็รวมถึงแนะนำในการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือถ้าท่านใดนะครับมีโอกาสที่จะผ่านมาที่ร้อยเอ็ดนะครับโดยศูนย์เราเนี่ยตั้งอยู่ที่บริเวณถนนเส้นแจ้งสนิทนะครับเส้นจากร้อยเอ็ดจะไปยโสธรนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีจุดสังเกตแลนด์มาร์คง่ายๆคือจะมีรถแทรกเตอร์จอดอยู่ด้านหน้านะครับซึ่งภายในบริเวณศูนย์เนี่ยเรามีแปลงสาธิตนะครับจุดเรียนรู้ในเรื่องของ IoT ระบบน้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยนะครับอยู่นะครับสามารถเข้าไปชมได้นะครับ ในช่วงเวลาราชการนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำนะครับรวมถึงถ้าอยากติดต่อทางโทรศัพท์นะครับก็สามารถโทรไปที่เบอร์ 043-569-115 นะครับซึ่งเป็นเบอร์ของศูนย์นะครับก็ จะมีเจ้าหน้าที่ตอบนะครับในเรื่องของข้อสงสัยหรือว่า ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับถือเรื่องว่าการบริหารจัดการน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญครับที่เราต้องร่วมกันในการจัดการเพราะว่าที่สำคัญคือถ้ามามากอย่างที่บอกไปสร้างผลกระทบแน่นอนน้ำน้อยก็ไม่เพียงพอกับการปลูกพืชที่สำคัญคือระบบเทคโนโลยีต่างๆทางหน่วยงานต่างๆพยายามผลักดันให้เอามาใช้แม้จะมีการลงทุนครั้งแรกแต่ที่สำคัญคือระยะยาวลดต้นทุนอย่างแน่นอนและที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถให้คำแนะนำเอาระบบเทคโนโลยีไปใช้ได้เช่นเดียวกันไปปรึกษาได้
ใช่ ได้ครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ครับผมครับ
และนี่คือเรื่องราวของรอบภูมิภาคในวันนี้ครับพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าวันนี้ผมและแขกรับเชิญต้องลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ